มีใครอยากจะถามอะไรมีใครอยากพูดอะไรไหม
เป็นคำถามมาจากทาง Clubhouse นะคะ กราบนมัสการหลวงตาค่ะ การพิจารณากายนั้นพิจารณาทั้งมรณานุสติ อสุภกรรมฐาน พิจารณาธาตุพร้อมกันในหนึ่งวันได้ไหมคะ เช่น ระหว่างวันนั่งทำงาน เห็นผมตัวเองที่ร่วงบนโต๊ะ แล้วพิจารณาถึงความเป็นธาตุดิน เมื่อเข้าห้องน้ำก็พิจารณาอสุภะ ตอนกลางคืนพิจารณามรณานุสติ หรือถ้าภาพอะไรเด้งขึ้นมา ก็พิจารณาอันนั้นต่อเลย กราบ ขอโอกาสหลวงตาค่ะ
ถ้าอยู่ในวงของร่างกายเห็นเป็นใน สุภกรรมฐานมรณานุสติเนี่ยอยู่ในร่างกายของตนเองทุกหมดนะ อันไหนก็ได้ที่มาลงแก่ใจอยู่ในร่างกายตัวเองเนี่ย ให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐาน คือความสกปรกหนังหุ้มขี้แผ่นเดียว แล้วก็ จะไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงไม่เที่ยง ความแก่ความเจ็บความตายเน่าเปื่อยผุพัง สลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟ ทุกบทเนี่ยขอให้มันลงแก่ใจอันไหน หลวงตายกตัวอย่างที่ก็ยกตัวอย่างก็ได้อย่างหลวงตาพิจารณาเนี่ย หลวงตาก็พยายามจะพิจารณาโครงกระดูกตัวเองให้เห็นเป็นโครงกระดูก เดินทั้งคืนนะไม่ได้หลับไม่นอนเดินพิจารณาเพื่อจะเห็นโครงกระดูกตัวเอง พิจารณาความตายมันก็ไม่ชัด เลยจะเห็นโครงกระดูกตัวเองแต่มันชอบไปเห็นไส้เป็นขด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 อยู่นั่นแหละ เราก็จะให้มันเห็นโครงกระดูกมันก็ไปเห็นไส้ไปเห็นไส้อยู่นั่นแหละ แล้วก็ พอเราเอ้าไหนๆมันเห็นไส้แล้วก็เห็นไส้ไปขดขดสาวมันออกมา สาวออกมาจากตัวเลย ถ้ามันยาวยืดสาวสาวไส้เดินไปเดินมาสาวไส้ตัวเองออกมาจากตัว หลวงตาแปลกคือ ถ้าเห็นอวัยวะในร่างกายแล้วมันไม่ปรง เห็นในตัวเราเนี่ย ถ้าเห็นอวัยวะชิ้นใดต้องเอาออกมาจากตัวมาโยนทิ้งใส่แผ่นดิน โยนทิ้งบนพื้นดินเพราะมีความรู้สึกว่าอวัยวะชิ้นใดถ้ามันหลุดออกจากตัวเราไปอยู่ที่บนพื้นดินมันเน่า เน่าแต่อยู่ในตัวเราไม่รู้สึกมันเน่าไม่รู้เป็นไร หลวงตาก็น้อมเอามันออกไปพอเห็นชัดอันไหนก็สาวไส้เอาไปกองที่พื้นดิน นี่ แต่พอเห็นไส้สักพักหนึ่งอ้าวมันพลัดไปเห็นไอ้กะโหลกศีรษะตัวเองอีกอ้าวยังไงพอไอ้ตอนจะเห็นกระดูกมันไม่เห็นไปเห็นไส้พอสาวไส้ตัวเองสาวไว้กี่ที อ้าวไปเห็นกระดูกกะโหลกศีรษะตัวเองก็พิจารณากะโหลกศีรษะตัวเองให้มันผุพังสลายไป เห็นกะโหลกศีรษะตัวเองไม่กี่ทีเอ้าไปเห็นอวัยวะชิ้นอื่นอีกไปเห็นม้ามตับปอดหัวใจอะไรไม่รู้มันวนไปวนมาก็บางทีก็ไปเห็นไอ้กระดูกเยื่อในกระดูก เอ้าก็เอาขวานสับไอ้เห็นเยื่อในกระดูก ขวานสับเลยเนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปเยื่อในกระดูกไขมันในกระดูกเอ้า เดี๋ยวก็พลัดไปเห็นนี่ อวัยวะผมขนเล็บฟันหนังอะไรก็เนี่ยมันก็พัดไปพัดมาอย่างเงี้ยตอนที่มันยังไม่ถึงใจอ่ะ มันก็ยังสลับไปสลับมาสลับไปแต่ถ้านี่อยู่ในวงของร่างกายถูกหมด ถูกหมดเลยก็มันจะอะไรก็ได้ หลวงตาก็ไม่ยอมแพ้มันก็ทั้งคืนเนี่ยเดินไปเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาพิจารณาทั้งคืน ก็เห็นอยู่นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวมันก็พัดไปพัดมาพัดไปพัดมา บางทีมันก็ไม่ชัดเลยไม่ชัดสักอย่างเดียว พอไม่ชัดสักอย่างเดียวแล้วก็สวด เอาบทใดบทหนึ่งขึ้นมาสวด เมื่อไม่ชัดแล้วอวัยวะอะไรก็ไม่เห็นก็ไม่ยอมแพ้ก็สวด บทที่ชอบสวดก็คืออานิจจาวัตสังขาราและแปลนะสวดแล้วต้องแปลด้วยถึงจะลงแก่ใจถ้าไม่แปลมันก็ไม่ลงแก่ใจอานิจจาวัตสังขาราอุปาดวยธรรมิโน อุปจิตตวานิรุจันติเตสังอุปัสสโมสุโขเนี่ย หลวงตาก็ชอบบทนี้ บทที่เพราะอะไรที่ชอบบทนี้ก็คือไปงานศพแล้วพระเขา ชักบางสกุลบ่อยไง เราก็เลยชอบบทนี้คือพอนึกถึงบทนี้ทีไรมันนึกถึงตัวเราตาย แล้วพระมาชักผ้าบางสกุลให้เรา เนี่ย เราก็อยู่บนเมรุตัวเราตายแล้วอยู่บนเมรุแล้วพระมาชักผ้าบางสกุล เราก็แปลสวดไปเรื่อยเดินไปเดินมาก็ทั้งคืนนะแปล อานิจจาวัตสังขาราสังขารไม่เที่ยงหนอ เนี่ยเราก็นึกถึงตัวเราอะตาย อุปาดวยธรรมิโนอุปจิตวานิรุตติเกิดขึ้นแล้ว ก็เสื่อมไปมีแล้วก็ดับมีความแก่ความเจ็บความตายไป เตสังวูปสโมสุโขผู้ใดดับสังขารจะได้ ผู้นั้นจะถึงซึ่งความสุขอย่างยิ่ง คือพระนิพพานดับสังขารคือ ดับสังขารที่เป็นความหลงยึดมั่นถือมั่นเสียก่อนที่ไม่เห็นว่ามีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้ สิ้นยึดที่ใจซะก่อนแล้วครั้งหนึ่งเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน เมื่อใจสิ้นยึดเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเราแล้วก็นิพพานไปแล้วครั้งหนึ่งเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน แต่มันยังเหลือขันธ์ห้าที่ยังเป็นสภาพทุกข์โดยสภาพของเขาก็คือทุกข์ต้องมาทุกข์กับความแก่ความเจ็บความตายแต่ใจมันไม่ทุกข์แล้ว แต่มัน พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกยังต้องมาร่างกายยังต้องมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่ไง ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานจนตาย แล้วก็ เรียกว่าเศษของทุกข์ที่ยังเหลืออยู่ เรียกพอตายแล้วก็เลย ดับขันธ์นิพพานแล้วก็เลยเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพานคือ ขันธ์ห้าดับด้วย สอุปาทิเสสนิพพานคือสิ้นกิเลสอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทาน พอ ตายเรียกว่า สิ้นทั้งอนุปาทิเสสนิพพานคือสิ้นทั้งกิเลสด้วยแล้วก็สิ้นทั้งขันธ์ด้วยขันธ์ห้าก็สิ้นไม่มีขันธ์ไม่ไปขันธ์ทั้งหลายต่อไปในภพชาติใดวิญญาณดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ นั่นก็พิจารณาเนี่ยมันลงแก่ใจเงี้ย บางทีบทนี้ติดต่อกันหลายวัน มันเคยลงแก่ใจมันกลับไม่ลงแก่ใจบางทีก็ไปบท สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพสังขาราทุกขาสัพเพธัมมาอนัตตา ทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนเนี่ยก็สวดไปเรื่อยๆบทเนี้ยบทสวดคำแปลด้วยให้เต็มบทเลย จนถึงนู่นเนี่ยลิงกะลังอยู่ว่าประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรตังหาประโยชน์มิได้ ก็สวดไปอย่างเงี้ยแล้วก็แปลไปมันก็ค่อยๆลงแก่ใจลงแก่ใจ ถ้าพิจารณาไม่เห็นอะไรหลวงตาก็ใช้บทสวด มันก็ใช้ได้หมดเนี่ย มันขอให้เป็นลงแก่ใจ ในตรงไหนในร่างกายเราแล้วบางทีก็ใช้บทสวดเขาช่วย แต่ไม่มีนะไม่มีที่ว่า ไม่มีเลยที่ว่ามาอยู่นิ่งๆเฉยๆว่างๆมันไม่มี พิจารณาอยู่นั่นแหละพอมันสลายผุพังกลายเป็นดินน้ำลมไฟเอาไปลอยเถ้าอังคารแล้วเสร็จแล้วก็พิจารณาน้อมกลับมาพิจารณาใหม่น้อมกลับมาพิจารณาใหม่อยู่อย่างนั้นแน่ ไม่มีหรอกไอ้ปฏิบัติไปจับว่างๆโปร่งโล่งเบาสบายโปร่งโล่งเบาสบายว่างอะไรนิ่งๆเฉยๆว่างๆอะไรไม่มี ไม่เคยทำแบบนั้นนะ มีแต่พิจารณาความจริง พิจารณาแต่ความจริง แล้วก็ใจมันก็ ค่อยๆเห็นความจริงตามไปนะ แล้วเวลาหลวงตาพิจารณาเนี่ยใหม่ๆมันก็ใช้คิดเอา มันก็เป็นความคิดเฉยๆยังไม่เห็นมโนภาพ ก็พยายามไปเอารูปตามของโรงพยาบาลที่มันตายๆเน่าๆมาก่อนยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ย เอารูปตายๆเน่าๆมา มันก็จำไม่ค่อยได้ พอดูสักพักนึงก็จะติด จำได้สักครู่หนึ่งแล้วเลือนหายไปแล้วแล้วเอาใหม่อีกดูใหม่อีกแล้วสักครู่ก็เลือนหายไปไม่ติดไม่ติดตาติดใจ แต่ก็ไม่ละความเพียร ก็พิจารณาจนกระทั่งมันติดตาติดใจนะ เป็นภาพติดตาติดใจ แล้วก็จะมีอยู่ภาพหนึ่งที่หลวงตามันติดตาติดใจแล้วคุณตาก็ชอบเอาภาพนั้นมาพิจารณาให้ตัวเราก็ต้องเป็นอย่างนี้คือภาพที่มันเน่ามากๆที่สุดในบรรดาที่ดูทั้งหมด เน่าอืดเขียว ตาหนอนออกชัยออกจากตาออกจากหูเนี่ยเป็นภาพคล้ายๆกับที่ว่า ในเพลงของปานธนพรน่ะ ที่ว่า เป็นเพลงที่ปงอ่ะเพลงชื่อเพลงอะไรนะ ฮะ ตราบลมหายใจสุดท้ายมันจะมีภาพหนึ่งที่มีหนอนขึ้นเต็มเลยอ่ะคล้ายๆนั่นเลยมีหนอนขึ้นแล้วก็ ภาพได้ดีนะของปาธนพรนะที่ว่าหนอนขึ้นเต็มเลยแล้วก็สุดท้ายพอหนอนกินหมดแล้วเหลือแต่หัวกะโหลกแล้วหัวกะโหลกก็ค่อยผุพังกลายเป็นผงธุลีหายไปเลย เนี่ยไอ้นั้นภาพนั้นดีที่เขาทำเป็น อันนั้นนะเอามาหลวงตาก็น้อมอย่างนั้นแหละ น้อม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 แล้วพอนึกถึงน้อมนี่อะไรไม่รู้ไปอะไรมันขนลุกซาบซ่านไปหมดเลยมันเบาเราก็รู้ว่าเนี่ยมันถูกทางแล้ว เพราะว่า มันมีปิติอิ่มเอิบรองรับมันทำให้ไม่หลับไม่นอนทั้งวันทั้งคืน แล้วก็เลยอ๋อมันถูกทางแล้วท่านี้ถ้ามันน้อมแล้วมัน ปิติซาบซ่านกายเบาใจเบาแสดงว่ามันถูกทางแล้ว แต่ถ้ามันน้อมแล้วหนักทึบตื้อนิ่งเงียบเฉยอย่างเงี้ยแสดงว่าผิดทาง แต่ถ้ามันลงแก่ใจแล้วมันจะ มันอิ่มเอิบมันรู้สึกปลงปล่อยวางปลงปล่อยวางแล้วขนลุกทั้งตัวเลยสู้ซ่าซาบซ่านสู้ซ่าซาบซ่านเพราะว่ามันยิ่งปลงปล่อยวางยิ่งเหมือนกับมันปลงปล่อยวางปลงปล่อยวางที่ใจเจือกเจือกเจือกที่ใจเงี้ยมันซาบซ่านสู้ซ่ามันก็ตรงกับ ที่พุทธเจ้าตรัสนะคือ โพชฌงค์เจ็ดน่ะ สติ สัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์แต่เนี้ยพอมีสติ มีความเพียรเนี่ยในธรรมที่กำลังพิจารณาอยู่แล้วมันลงแก่ใจลงแก่ใจเจือกเจือกลงแก่ใจแล้วมันก็เกิดมีผลทำให้เกิดปิติสามโพชฌงค์อันที่สี่ ทำให้อิ่มเอิบตอนนี้ก็เดินได้ทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่นอนจนถึงสว่างก็พิจารณาต่อได้ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย ก็อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นปิติไงมีปิติหล่อเลี้ยงเป็นปิติสามโพชฌงค์เอิบในธรรมพอปิติเป็นเหตุปุ๊บกับปัสสัทธิเป็นผลก็ใจมันก็เลยสงบจากความฟุ้งซ่านเหลืออยู่เรื่องเดียวเรื่องที่พิจารณา อยู่ในเรื่องเดียวเรื่องความตายอย่างเดียวหรือเรื่องเดียวไม่ไปเรื่องอื่นเลยก็เลยกลายเป็นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือไม่ฟุ้งซ่านเหลือแต่เรื่องเดียว หรือเรื่องเดียวเรียกว่าเอกคตารมณ์คือเหลือสิ่งที่ใช้ล่อจิตเป็นอารมณ์ล่ออย่างจิตเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยก็คือเรื่องเดียวคือความตาย เน่าเปื่อยผุพังสลายไปเป็นเอกคตารมณ์เนี่ย แล้วก็ มันเป็นปิตินะซาบซ่านแบบเนี้ย เพราะปิติเป็นเหตุเนี่ยปัสสัทธิก็เลยเป็นผล เพราะมันสงบจากความฟุ้งซ่าน เป็นเหตุก็เลยเป็นสมาธิเป็นผล เนี่ยก็เลยกลายเป็นสมาธิระดับอุปจารสมาธิแล้วก็เป็นอัปปนาสมาธิเป็นสมาธิระดับฌาน เป็นอัปปนาสมาธิเป็นผล เพราะ สมาธิเป็นเหตุ ปัญญารู้แจ้งในสัจธรรมความจริงในอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าอย่างเมื่อกี้ที่ น้องเชอรีนเนี่ยน้องเชอรีน9 ขวบที่บอกว่า ฮะ
โลกนี้ไม่มี
โลกนี้ไม่มีอยู่จริง ก็เลยถามว่าทำไมไอรีนว่าโลกนี้ไม่มีอยู่จริงแล้วก็เพราะว่า
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไป ย่อมเปลี่ยนแปลงไป เนี่ย มันก็ลงแก่ใจถ้าไอรีนมาคิดไอรีนจะพูดเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันตีตื้นมันจากข้างในนะ เหมือนขนาดเด็ก9 ขวบเนี่ยมันตีตื้นจนกระทั่งมันจะพูดไม่ออก เนี่ยเด็ก9 ขวบมันไม่มีอายุ ขีดขั้นกันเลยเนี่ย เด็ก9 ขวบตัวนี้ ที่ไอ้คำถามไอ้อันแรกที่เขาพูดว่าโลกนี้ไม่มีอยู่จริงอ่ะเขายังไม่สะเทือนนะ ตอนที่เขาจะพูดคำพูดออกมาที่ไอรีนพูดมา ที่ว่าเพราะว่าทุกอย่างไม่เที่ยง
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง
ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ไอ้ตอนเขาจะพูดออกมาเนี่ยเขาสะเทือนออกมาจากข้างในจนจะพูดไม่ได้แล้ว แล้วมันสะเทือนได้หมดอ่ะเนี่ย ผมสะเทือนอย่างเงี้ยเพราะมันก็ปลงไปวางปลงไปวางวาบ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 เลยมันรู้เลยว่าเนี่ยถ้าปลงปล่อยวางแบบนี้มันก็รู้แล้วว่าโอ้มันจะเป็นยังไง มันจะปลงปล่อยวางไม่เห็นมีอะไรที่จะถือได้มันก็ปลงปล่อยวางวาบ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  เนี่ย ก็พิจารณาอย่างเงี้ยเราก็พิจารณาแบบเนี้ยนะ คือมันพิจารณาจนกระทั่งไป ขี้เถ้ากระดูกของตัวเรา เหมือนกับคนที่เราไปเผามาเนี่ยแล้วเราก็ไปลอยขี้เถ้ากระดูกเราก็ถูกลอยไปหมดแล้ว แล้วเราก็กลับก็พิจารณาใหม่ตั้งแต่ต้นใหม่ เราไม่ไปจับอยู่ตรงความว่างความเบาความสบายไม่มีเราพิจารณาอย่างเดียวเลย เข้าใจไหมน่าจะตรงกับคำถามคนที่บ้านเนาะ แล้วพวกเราเข้าใจไหมอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือเนี่ย ท่านมาปรากฏนิมิต มาปรากฏสอนเราเนี่ย คือตอนนั้นเรายังไม่ได้บวชอยู่กับครอบครัวแล้วเราทะเลาะกัน รุนแรงมากเลยตอนไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องไอ้เรื่องมันงุนงิดกันไปงุนงิดกันมาทะเลาะกันอะไรแรงๆเนี่ย แล้วก็ อารมณ์นะต่างคนต่างใช้อารมณ์ ว่าทะเลาะแล้วก็ ถ้าทะเลาะกันแบบนี้มันจะอยู่ไหมตอนเช้าก็ไปหย่าเลยเลิกเลิกเลิกอย่างเงี้ย เอ้าเขาก็ ท้ากันอย่างเงี้ย พอตกกลางคืนเนี่ย หลวงปู่แหวนมากำลังนอนหลับอยู่ มาพรุ่งนี้เช้าจะไปหย่าแล้ว ปรากฏว่า หลวงปู่แหวนสุจิโนมาเลย แล้วก็ ชี้หน้า ท่านเดินถือไม้เท้ามา เดินถือไม้เท้ามา เอ๊ะตอนนั้นเราก็จำไม่ได้มัน เรานั่งสมาธิอยู่ไงก็ไม่ทราบมันทุกข์มากตอนนั้นน่ะ มันทุกข์แล้วก็หลับไปกึ่งหลับกึ่งนอนหรือไงก็ไม่ทราบจำไม่ได้นะมันนานมากเลย แล้วก็กำลังเคลิ้มๆหรือว่ายังไง แล้วก็ถือไม้เท้าเข้ามาเดินถือไม้เท้า ที่เป็นไม้เท้าประจำองค์ท่านน่ะมันเหมือนกับมีขาเป็นเหมือนซ่อมๆเป็นซ่อมนะ แล้วก็เดินถือไม้เท้าเข้ามาแล้วก็ ยาวๆไม้เท้ายาวเนาะ แล้วก็ ไม่เคยเห็นท่านดุนะบัวแหวนเนี่ยในรูปเห็นแต่ท่านใจดีมาก ท่านเดินมาถึงตวาดชี้หน้าเราตวาดบอกว่า นี่เหรอ ผู้ปฏิบัติธรรมอ่ะ จมอยู่ในความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เหรอ ผู้ปฏิบัติธรรมจมอยู่ในความทุกข์ความยึดมั่นอย่างนี้ถือมั่นอย่างนี้เหรอ เราต้นโอ้โหตวาดแรงมากเลยและดุมากเลยชี้หน้าเลยเราไม่เคยเห็นท่านดุอย่างนี้เลยแต่ในรูปท่านไม่เคยเห็นท่านดุอย่างนี้เมตตามาก ท่านตวาดชี้หน้าตวาดว่า ดูสิว่าเจ้ายึดมั่นถือมั่นอะไรมีอะไรเจ้ายึดมั่นถือมั่นได้ ดูให้ดีแล้วก็ องค์หลวงปู่แหวนที่ท่านยืนอยู่เนี่ย ค่อยๆเน่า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 ขึ้นอืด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 แล้วก็เขียวทั้งตัวเลยเขียวเน่าทั้งตัว แล้วก็เน่าแล้วก็อวัยวะเลือดเนื้อหนังเนี่ยค่อยๆพวกผมพวกอะไรต่างๆอวัยวะเนี่ยค่อยๆไหลเพละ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  ไปกองที่พื้นดินหมดเลย แล้วเหลือแต่โครงกระดูกของปู่แหวนตั้งอยู่ แล้วโครงกระดูกก็ ค่อยๆร้าวแตกเหมือนแตกลายงาของเก่าแตกลายงานะพวกที่เล่นของเก่าก็จะรู้ดีเหมือนในพวกชามสักโลกแตกลายงาอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆร้าวแตกลายงาแตกลายงาเป็นของเก่ามากขึ้นแล้วก็แตกโป้ระเบิดออก เป็นขี้ฝุ่นเลยแล้วไปกองรวมกับอวัยวะที่เน่าๆบนพื้นดิน แล้วก็ ไอ้แผ่นดินก็สะเทือนสะเทือนบึ๊บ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 แล้วก็พวกไอ้อวัยวะเลือดเนื้อแล้วก็กระดูกอะเศษกระดูกก็หายลงไปในดินเลย หายจมไปในดินแล้วก็ แผ่นดินก็หยุดเงียบแล้วก็ธรรมก็บอกว่าธรรมก็ปรากฏว่า มาจากดิน ก็กลับคืนสู่ดิน เนี่ย มาจากดินก็กลับคืนสู่ดิน แล้วก็ ค่อยๆเป็นภาพย้อนกลับ slow motion อ่ะ ก็เป็นกองกระดูกกองเลือดเนื้อขึ้นมาอยู่แผ่นดินอีกแล้วก็ถอยหลังกลับเหมือนกับหนังไอ้วิดีโอถอยหลังกลับอ่ะ แล้วก็ ค่อยๆอวัยวะเลือดเนื้องั้นก็กลายเป็นโครงกระดูกขึ้นมาตั้งขึ้นมาก่อนแล้วก็อวัยวะเลือดเนื้อค่อยๆค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วมาหุ้มกระดูกแล้วค่อยๆจากเน่าเน่าเน่าแล้วถอยหลังเป็นสด เป็นสดแล้วก็กลับมาเป็นหลวงปู่แหวน อย่างเดิม แต่พอกลับมาเป็นองค์หลวงปู่แหวนแล้วเนี่ย ท่าน ไม่ดุเหมือนเก่าแล้ว ก็เอามือมาลูบศีรษะหลวงตาว่าลูกเอ๋ย ไม่มีอะไรหรอกที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ อย่าหลงยึดมั่นถือมั่นเลย แค่นั้นแน่ เรามันน้ำอมฤตมันเย็นไปถึงใจเลย มันเย็นจะเยือกไปหมดแล้วท่านก็บอกว่าดูให้ดีอีกนะลูก ไม่มีอะไรหรอกยึดที่จะยึดมั่นถือมั่นได้แล้วก็เหมือนเดิม ก็ค่อยๆเน่าเปื่อยผุพังไปแล้วก็สลายกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟแล้วกลับคืนมาเป็น ถอยหลังกลับมาเป็นหลวงปู่แหวนเหมือนเดิมแล้วก็มาบรรลุที่สาว่าจำไว้ลูกไม่มีอะไรหรอกที่ยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วก็ท่านก็หายไปหลังจากนั้นท่านก็ยังมาสอนหลวงตาเรื่องมาปรากฏเป็นธรรมในนิมิตปรากฏเป็นหลวงปู่แหวนมาสอนเรื่องจิตอีกหลายครั้ง เรื่องธรรม อีกที่ลึกซึ้งละเอียดขึ้นไปอีกหลายครั้ง เนี่ย พอตื่นเช้ามาไอ้เรื่องที่ทะเลาะกันก็หายไปเลย ก็ทำเป็นไม่รู้ไปชี้ไป <laughs> ก็อยู่ไปแบบทำเป็นไม่ชูไอ้ที่ทะเลาะกันมาก็ทำเป็นลืมๆไป ไม่พูดถึงอีก หายไปเลย เนี่ย ก็น้อมเอามาพิจารณาเอามาน้อมเอามาพิจารณาเห็นสัจธรรมความจริง เนี่ยให้มันวนอยู่ในเนี่ยในร่างกายเราไม่ช้าหรอกไม่นานนะพวกเนี้ย ส่วนใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านพิจารณากันไม่เกิน3 เดือนแต่ละท่านหลายองค์ พิจารณาพอพิจารณาอย่างนี้ปุ๊บก็ ไม่เกิน3 เดือนโลกธาตุระเบิดไปหมดเลย ระเบิดโลกธาตุไปหมด วัฏจักรหักสะบั้นหมดเลย หลายองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงตาเคยไปอยู่ปฏิบัติกับท่านแต่เป็นฆราวาส ที่พิจิตร ก็หลวงปู่จันทาถาวโรก็ อันนี้ก็ เหมือนกันนะท่านก็พิจารณาตรงนี้แล้วก็ ใช้เวลาไม่ ในบทนอนอยู่3 เดือนหรือ4 เดือน ไม่นอนเลยก็มาระเบิดโลกธาตุไปเลยละ หลวงปู่เจี๊ยะจุนโทนี่3 เดือน อธิษฐาน3 เดือนเนี่ยนะ ไม่นอนหลังแต่พื้นกระดานว่า ถ้านอนแต่หลังพื้นกระดานขอให้ฟ้าผ่าตายให้ไฟไหม้ธรณีสูบให้น้ำท่วมตาย ทันทีไม่นอนเลย แล้วก็ภายใน3 เดือนนั้นก็พิจารณาเนี้ย ในความจริงสัจธรรมเนี่ยโลกธาตุระเบิดวัฏจักรหักสะบั้น ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน3 เดือนนะ เราพิจารณาเข้าเนี่ยเนาะ